การพัฒนาโลกที่สองในอนาคตข้างหน้า อีก3 ปีข้างหน้า ข้างกำแพงวัดจะไม่มีช่องเก็บอัฐิ ทุกอย่างจะเป็นระเบียบเรียบร้อย อีก5 ปีข้างหน้า โลกที่สองพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน อีก7 ปีข้างหน้า จะสร้างหมู่บ้านโลกที่สองทั่วโลก อีก8 ปีข้างหน้า จัดสร้างเมืองโลกที่สองทั่วโลก อีก9 ปีข้างหน้า จัดสร้างประเทศโลกที่สองทั่วโลก มนุษย์ต้องกินต้องใช้ ต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกทุกๆอย่าง แล้วมนุษย์ที่ตายไปจะไม่มีความต้องการสิ่งเหล่านี้หรือ เราจัดทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้ท่านพร้อมสรรพ ณ ที่แห่งนี้ที่เดียว เมืองล้ำสมัยมารวย